ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับkitjaYouTuberนะครับ วันนี้ผมจะมา modify โคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ไอตัวนี้มัน อาการมันก็คือว่า แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้มัน น่าจะหมดสภาพแล้วครับ มันด้านไปแล้ว มันไม่ชาร์จไฟนะครับ เอา ตัวนี้ออกแล้วก็ มาใช้ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้แทน นะครับ ก่อนอื่นเราต้องถอดสกรูออกก่อนครับสกรูก็มี8ตัว 2 4 6 8 ตัว นะครับถอดสกรูออก หลังจากที่เราถอดสกรูออกแล้วเราก็แกะแผง โคมไฟนี้ออกนะครับ เราลองมาวัดแรงดัน ไฟของตัว แผงโซลาร์เซลล์อันเก่ากันนะครับ ว่ามันมีแรงดันอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็คือ ขั้วบวกจี้ไปที่ขั้วบวกขั้วลบจี้ไปที่ขั้วลบไปที่แผงโซลาร์เซลล์ครับ อ่านค่า โอ้โห อยู่ที่ 0.2 โวลต์ ทำไส้แล้ว แรงดันไม่มีเลยนะครับ 0.2 โวลต์ ไฟมันถึงได้ไม่เข้าแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้เราจะมาลองเช็คแผง โซลาร์เซลล์อันใหม่ นะครับว่ามันจะมีแรงดันกี่โวลต์ ขึ้นมาที่ 6.5 โวลต์นะครับ ตัวแผงตัวใหม่ตัวนี้ขึ้นมา 6.5 โวลต์นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเจาะรูตรงนี้ เพื่อที่จะเอา สายไฟสองเส้นนี้ ให้มันโผล่ จากแผงโคมไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้ไว้ไอ้ตัวนี้เรายังปิดไว้เหมือนเดิมอยู่เพราะว่ากันน้ำได้ กันน้ำตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเจาะรูตรงนี้ เพื่อที่เอาสายไฟสองเส้นนี้ ลอยผ่านออกมาตรงนี้ นะครับ เจาะรูเราก็ใช้สกรูแล้วก็ได้ครับเจาะ นี่ครับผมใช้สกรูตัวนี้เจาะ เข้าไปตรงนี้ นี่นะครับหลังจากที่เราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะ ชาร์จ พลังงานไว้ เดี๋ยวตอนกลางคืนตอนเย็นเรามาดูกันอีกทีว่ามัน จะโอเคไหม ก็นี่นะครับหลังจากที่ ผม เอาไปชาร์จ พลังงานโซลาร์เซลล์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูกันว่า โอเคนะครับสว่างจ้านะครับ สว่างแสบตานะครับดูนะครับ ใช้ได้นะครับ นี่อันนี้เปิดเต็มนะครับ นี่เวลาเรามีเซ็นเซอร์ผ่านมันก็จะสว่างจ้านะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นนั้นว่าเราสามารถที่จะ modify ได้นะครับ แล้วก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปวิดีโอ อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอ ต่อไปได้เลยครับ สวยงามนี่เซ็นเซอร์มันจะติด อันนี้เปิด 50% ตลอดเวลา นะครับ แล้วอันนี้ก็ปิด จากนั้นว่าเรา modify ได้นะครับ